เฮ้ย อุ๊งอิ๊งทางด้านความมืด วันนี้มีชาบูอะ จะไปกินด้วยกันไหม ไม่เอาเว้ยไอ้สัส วันนี้กูมีประจำเดือน และมึงจำได้ไหมว่ามึงพูดว่าอะไรตอนกูรวมร่างกับมึง มึงบอกว่ามึงปวดท้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วมึงก็ไม่ยอมพูดสักทีจนกูรำคาญจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย และไอตอนไอ live stream โง่ๆนั่นน่ะ มึงแม่งบอกว่ามึงมีประจำเดือน ทั้งๆที่กูมีประจำเดือน แต่ว่ามึงไม่ให้เกียรติกูเลย กูปวดท้องจะตายห่าอยู่แล้ว และมึงดันไปบอกเขาว่ามึงมีประจำเดือน ไอ้ห่า กูกับมึงมันคนละคนกันเข้าใจไหม มึงเป็นตัวของมึงเอง ส่วนกูเป็นแค่ร่างที่แม่มึงสร้างมาให้เพื่อเป็นเพื่อนกับมึง แต่กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงเลยไอ้ห่า และมึงดันไปพิมพ์คำว่าครับ แล้วคนอื่นเขาจะไม่สงสัยหรออีห่าว่ามึงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ เพราะมึงบอกว่ามึงมีประจำเดือน ไอ้บ้า มึงไม่ให้เกียรติเพศอย่างกูเลยเหรอ กูมีสองเพศในหนึ่งเดียว และกูก็ออกจากห้องโง่ๆของกูไม่ได้ เพราะกูยังไม่อยากให้ใครเห็นสีแดงๆของกู มึงไม่เคยเป็นมึงก็หุบปากไป และมึงกับพ่อแม่ได้กินของดี แต่กูได้กินแค่ไก่ เค เอฟ ซี กับเฟรนช์ฟรายแค่อันเดียว เนี่ยนะ มึงคิดอะไรของมึงอยู่ มึงไม่ได้เป็นมึงก็หุบปากไป มึงอย่ามาซ่า และการที่กูอยู่กับมึงหรือรวมร่างกับมึงเนี่ย มันเป็นอะไรที่นรกสุดแล้ว เพราะมึงชอบสร้างแต่เรื่องและความวุ่นวาย จนทำให้คนอื่นเขาต้องปวดหัว อย่างเช่นกู กูจะตายอยู่แล้ว ยิ่งประจำเดือนมากูยิ่งจะตายห่าอีก และที่สำคัญที่สุดคือ มึงดันไปบอกเพื่อนของมึงว่ามึงมีประจำเดือน และเพื่อนมึงยังไม่มีประจำเดือนเลยด้วยซ้ำ และมึงดันไปบอกเขา มึงอายบ้างไหม มึงไม่อายแต่กูอาย ไอ้สัตว์ มึงจงจำเอาไว้เลยนะ ว่ามึงเป็นคนที่เหี้ยของเหี้ยของเหี้ยของเหี้ยเลยอะไอ้สัตว์ มึงเป็นคนที่เหี้ยที่สุดแล้ว จำไว้เลยนะ ไอ้กระเทยควาย พ่อครับแม่ครับ รถออกตอนไหนแล้วครับ ผมหิวแล้ว